สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เมื่อคืนนี้นั้นเพื่อนมีจังหวะ panic sell เกิดขึ้นทำให้ bitcoin drop ลงมาแตะแถวมัน เจ็ดหมื่นถ้วนๆนะครับ ตอนนี้ดีดขึ้นมาตอนช่วงเช้า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนั้นเพื่อนก็เจาะที่จะ all time high เต็มที่ละ คือมันใกล้แค่เอื้อมมากๆนะครับ ไม่รู้ใครคิดเห็นไงก็พิมพ์มาพูดคุยกันหน่อย ซึ่ง position ที่เราทำการ short เพื่อล็อก value กันไว้ก็ดอดาวอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นิดๆเท่าเดิมเลยเมื่อวาน drop ลงไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่าเดิมนะซึ่งถ้ามันเบรก เจ็ดหมื่นห้าพัน ขึ้นไม่ได้เนี่ยพอร์ตเราจะถูกคลายล็อกนะก็คือพอร์ตแตกนั่นเอง ที่ทำการ short เพื่อล็อก value กันไว้แล้วก็ run spot กันต่อ ก็เดี๋ยวมาดูหน้างานอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ ภาพรวมตัดตอนนี้เรามองกันอย่างไรในคลิปครับ
และคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย XM ครับ XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้แรงใจให้กับทีมงานทุกด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนใน supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในเช่นการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงคลิปพิเศษที่เราอัปเดตกันเพื่อทุกๆ week ด้วยนะครับ คราวนี้ในฝั่งของภาพรวม Fear Index ความโลภของตลาดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ความโลภมากๆนะ Extreme Greed คือ หนึ่งร้อย คนเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด คนคิดว่าตลาดจะไปต่อได้ประมาณนั้นนะครับ ในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเนี่ย ถ้ามาดูเนาะก็สลับกันเทรดอยู่เขียวเขียวแดงๆอยู่นะครับ ตัวที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็มีแรงเทขายเกิดขึ้น อย่างเช่น Bonk Pepe Not นะครับก็ติดลบนะเมื่อวาน แล้วก็ในฝั่งของตัวที่ยังไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นก่อนหน้านี้ อย่างเช่น โอ อาร์ ดี ไอ ก็ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ W ขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็น เจ ด้วย Jasmy ด้วยนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเอาคอยกันด้วย คราวนี้มาดูกันในฝั่งตัวเลขคืนนี้ที่จะมีการประกาศแล้วน่าจะมีเอฟเฟกกับทางฝั่งของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งถัดไป ก็คือในฝั่งของตัว Non Farm Unemployment Change เพื่อนๆประมาณทุ่มครึ่งนะเวลาไทย แล้วก็ในฝั่งของ Unemployment Rate ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันอาจจะมีไลฟ์นะคืนนี้นะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งภาพรวม Bitcoin อี ที เอฟ Flow Table เพื่อนๆเอ่อคือก่อนหน้านี้มันบวกขึ้นมาติดๆกันเลยนะ หลายวันมากๆ ตอนช่วงตลาด bullish ขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อวันที่หกนะครับ เมื่อวานเนี่ยอ่าตอนนี้เริ่มติดลบแล้ว แต่ติดลบเนี่ยเอ่อ BlackRock ยังไม่ได้ซื้อเข้าหรือว่าไม่ได้มีการอัปเดตเกิดขึ้น ถ้าเกิดอัปเดตมาแล้วมีการซื้อเข้าเกิน หนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยก็น่าจะบวกเนี่ยกลับมาบวกอีกนะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน คราวนี้ในฝั่งของภาพรวมนะฮะที่เอ่อเป็นการ forecast นะครับ price ราคากันแล้วกัน Plan B เนี่ยเป็นสื่อที่หลายๆคนติดตามนะเพื่อนแล้วก็มีการเอ่อ predict ตลาดที่ค่อนข้างแม่น เขาบอกว่ารอบนี้ในการปรับตัวขึ้นของ Bitcoin น่าจะมีโอกาสขึ้นไปที่ หนึ่งแสน เหรียญได้นะครับภายในปีปีนี้เนาะ June เนี่ยก็คือเดือนนี้เองเดือนนี้เนี่ยน่าจะขึ้นไปหนึ่งแสนได้ก็คือ drop ลงมา ตอนช่วงย่อ หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยแล้วขึ้นมาแล้วสามารถทะลุ เจ็ดหมื่น ขึ้นไม่ได้เนี่ยแล้วยืนได้ค่อนข้างแข็งเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเห็น หนึ่งแสน เร็วๆนี้เลยก็คือภายในเดือนนี้นะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าจะขึ้นไปไหมใครคิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้าพูดคุยกันหน่อยนะครับคราวนี้ในฝั่งของตัว เอ่อเอาคอยกันบ้างที่น่าจะมีเขาเรียกว่าเป็นข่าวลือแล้วกัน น่าจะเป็น partnership กันกับทาง Apple นะเพื่อนก็ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือ Jasmy นั่นเองเดี๋ยวมาดูด้านล่าง มีกราฟเพื่อนดูด้วยเนี่ยปรับตัวเบรกขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ในฝั่งของเหรียญ Jasmy กันด้วยนะครับท้ายๆคลิปนะในฝั่งของตัว Altcoin นะฮะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของเอ่อ บี เอ็น Binance นะครับตอนนี้ comeback กลับมาใช้ในฝั่งของตัวการ์ดเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเติมเงินเข้าไปทำการเทรดในฝั่งของคริปโตได้ด้วย แล้วก็ทางฝั่งของการใช้ retail นะครับตอนนี้ก็กลับมาใช้ได้ตอนแรกมีการเอาออกไปเนาะก็อัปเดตกันเพื่อนดูเป็น detail นะครับคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่ง price ราคากันบ้างนะตอนนี้เนี่ยขึ้นมา จ่อที่จะ all time high นะเพื่อน all time high แต่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย ใช่ไหมก็แบบใกล้แค่เอื้อมอ่ะถ้าดูจาก price ราคาเนี่ยเปอร์เซ็นต์เทรดมันอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวขึ้นไปแล้ว break all time high นะครับแล้วก็จะมีการทะลุขึ้นไป เจ็ดหมื่นหกพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน อะไรก็ว่าไปเนี่ยไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าโครงสร้างจะเป็นแบบไหนในช่วงหน้างานนะครับ คราวนี้ในฝั่งของตัว position ของเราเนี่ยที่เราทำการ short เพื่อ lock value กันไว้ตอนนี้ดาวอยู่นะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับของ price ราคาตลาด ถ้าเกิดเราดูง่ายๆก็คือในฝั่ง leverage เนี่ย ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ตัว percentage ที่เป็น พี แอนด์ แอล เนี่ยมันมันห่างกันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับอันนี้ก็เป็น price ราคาดาวๆของของตัวพอร์ตของเรานะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าจะระเบิดไหมถ้ารู้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยอันนี้ก็จะคลายล็อกไป ซึ่งตัวเงินตรงนี้ถ้าเกิดมันกลับมาได้ใช่ไหมเราจะทำเขาเรียกลักษณะของ fan meet ที่ผมบอกเพื่อนนะครับก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยว่าอยากจะเจอกันไหมอยากจะให้จัดกันไหมแล้วแล้วก็เชียร์ราคากันนิดนึงว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับซึ่งซึ่งเพื่อนสามารถเข้ามาตามแจมพูดคุยกันได้ในห้อง Discord นะครับในห้อง Discord เนี่ยก็จะมีทั้งผมทั้งน้องตังน้องวินนะครับพี่สินที่อัปเดต direction การเทรดให้กับเพื่อนๆแล้วก็จะมีไลฟ์สอนให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งน้องวินก็อัปเดตมาตอนช่วงเช้านะ pattern นี้ดูน่าสนใจก็คือเป็นตัวแนวต้านที่มันเขาเรียกว่ามันติด all time high อยู่แล้วใน low ก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยม ที่มันค่อนข้างบีบเพื่อนๆบีบบีบขึ้นอ่ะคือ low มันยก low มันยก low มันยกแล้วก็แบบด้านบนเนี่ยขึ้นมาจ่อซึ่งถ้าเกิด pattern คล้ายๆแบบนี้ที่ที่เรามองนะเอ่อมันมีการออกข้างแล้วแรงในการขายไม่ค่อยมีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการเบรกมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแต่ก็เข้ามาตามแจมดูกันได้เนาะแล้วก็นำ ยู ไอ ดี มากรอกในห้องเว็บสามเบอร์ได้เลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในฝั่งทองคำด้วยที่เพื่อนสามารถเข้ามาตามแจมกันได้ในฝั่ง XM นะครับก็จะเป็นสปอนเซอร์หลักของเรา ถ้าเพื่อนที่ยังไม่มีเขาก็สามารถ register เพื่อ support เราได้ แล้วก็จะมีห้อง Signal เพื่อนสามารถเข้ามาดูในชั้นการเทรดทองคำ silver ต่างๆ ในฝั่ง Forex ได้ด้วย แล้วก็มีคลาสสอนในการเพื่อนฟรีนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของตัว price ราคากันบ้างนะครับณตอนนี้ภาพ week ภาพ week เนี่ยยังยังไม่จบในประมาณสอง สองวันกว่าๆก็ขึ้นมาจ่อเหมือนกันนะครับภาพมันอีกเป็นเดือนเลย <laughs> เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเดือนนะอีกประมาณสามอาทิตย์นะนะก็ขึ้นมาจ่อเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะแล้วก็ในฝั่งของภาพ day ถ้ามาดูเนี่ย เมื่อกี้ pattern ที่น้องวินเขาอัปเดตมาก็คือมันมีการยก low เกิดขึ้นใช่ไหมซึ่งการยก low ตรงนี้ มันเบรกมันมันติดเป็นสามเหลี่ยมด้านบนด้วย ก็คือแบบมันมันมันขึ้นไปบีบบีบเป็นลิ่มแล้วกันจะพูดว่าเป็นลิ่มแล้วกัน แต่ pattern ที่เรามองส่วนตัวของผมนะคือคิดว่าน่าจะมีการ break high ได้ ถ้าเกิดเป็น all time high นะก็คือเบรกขึ้นไป all time high แถวประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน เต็มที่เบรกแลบๆ เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กดลงมา ซึ่งการกดลงมาตรงเนี้ยเอ่อมันจะเป็นลักษณะของการ FOMO มากๆ ของคนที่เอ่อคิดว่าจะตามตอนช่วง all time high แต่จริงๆแล้วตลาดมันอาจจะไม่ได้ไปจริงๆ ก็จะมีการแลกของกันตอนช่วงนั้น แล้วก็ทำให้มันมีการ drop ทะลุลงมา ก็จะมีการติดดอยเกิดขึ้นใหม่ อันนี้ในมุมมองมุมมองแรกนะในฝั่งของการจบ wave หนึ่งด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งการ confirm ที่มันจะ drop ลงเนี่ย มันจะต้องทำการ ทะลุตัวขาตรงนี้ที่เป็น demand zone หกหมื่นหกพันเก้าร้อย ลงมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการลงมาแบบซิกแซกของ wave สองนะครับตรงนี้ ซึ่งซึ่งน่าจะลงลึกได้นะ ก็ไม่รู้ว่า ตลาดโลกจะมีการ panic ในเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ซึ่งอาจจะเป็นจังหวะในการเก็บของที่ค่อนข้างดีเลยในการ ดี ซี เอ Bitcoin เพิ่มเติมนะครับ ก็อยากให้เกิดเคสนี้เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของตัว แนวนอนกันบ้างที่เราดูกันประจำทุกวันนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปไหมนะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าดูจากตัว price ราคาเนี่ยมันมันพยายามออกข้าง แต่ low มันยังยกอยู่นะ low มันยังยกอยู่นะครับ ถ้ามันจะกลับลงมาเป็น downtrend จริงๆ มันควรจะต้องกลับมาเล่น low เดิม แล้วก็ไม่มีแรงดีดขึ้น ก็คือออกข้างแล้วก็ drop ลงมาเลย แล้วก็ออกข้างต่อแล้วก็ drop ลงมาอีก ถ้าเกิดมันจะเป็นลักษณะของการปรับตัวเป็น downtrend ถ้าเกิดเราลองลองย้อนดูนะเพื่อน ช่วงที่มัน drop มาเป็น downtrend ก่อนหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ พอมันหลุดปุ๊บใช่ไหมเนี่ยมันลงมาปุ๊บไม่มีแรงขึ้นใช่ไหมหลุดลงมา แล้วก็ออกข้างต่อแล้วก็หลุดลงมาอีก แล้วก็ออกข้างต่อแล้วก็หลุดลงมาอีก อันนี้ลักษณะของการปรับตัวเป็น downtrend ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งตรงนั้นต้องมาดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะหลุดประมาณไหน หรือว่ามันไม่หลุดหรือว่ามันออกข้างแล้วขึ้นต่อไปเลยนะฮะ คราวนี้เรามาเจาะกันในฝั่งของตัวรูปแบบของ flat กันบ้าง ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าเป็น regular flat นะเพื่อนก็มีโอกาสเหมือนกัน regular flat เนี่ยก็จะไม่ break high ขึ้นไปก็จะ drop ลงมาเลยเป็น ห้า ขาตรงนี้นะครับ ก็ landing ออกมา แต่ถ้าเกิดขึ้นไปเป็น strong B ก็คือจะขึ้นมา test แล้วก็ correction ลงมาต่อ อันนี้ก็จะเป็น pattern ของการ bullish ต่อเช่นกัน นะครับ ก็มอง half half เหมือนเดิมนะตอนนี้นะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวแนวต้านของ trend line กันบ้างนะครับ มันก็ยังติดอยู่นะ ซึ่งถ้าตรงเนี้ยภาพ day ปิดแล้วมี divergence เล็กๆอะไรเงี้ย เปอร์เซ็นต์การ drop มาเป็น engulfing เกิดขึ้นในแท่งหน้าก็มีโอกาส ดังนั้น ตัวแท่งนี้อาจจะยื้อๆกันอยู่ เพราะว่ามัน test มา หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง นะครับ ต้องมารอดูกันว่าถ้าเกิดเบรกทะลุขึ้นไม่ได้เลย ก็จะแหกในฝั่งของ <laughs> เรียกว่าแนว trend line ที่เป็นแนวต้านเนาะ แล้วก็ด้านบนที่เป็น supply zone นะครับ แถวประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นสาม อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกัน ถ้าเกิดแบกเบรกขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของการขึ้นมาเล่น โซนใหม่ด้านบนละนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขยับมาในฝั่ง เอส เอ็ม ซี ก็ยังมองเป็น uptrend อยู่ เช่นกัน เช่นเดิมนะเพื่อน ก็คือมันมี demand ที่เป็น demand เดิม หกหมื่นเจ็ดพัน อ่ะแล้วก็แถวประมาณ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย แล้วก็แถวประมาณ หกหมื่นแปดร้อย ก็เดี๋ยว รอดูกันว่ามันจะเกิด CHoCH เกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้า CHoCH เนี่ยก็จะมีการฟอร์มตัวกลับมาเป็น downtrend นะฮะเกิดขึ้นแต่นี้ยังมองเป็น uptrend อยู่นะครับคราวนี้ในฝั่งของตัว altcoin เดี๋ยวมาพูดคุยกันเนาะขอดูตลาดดาวโจนส์ก่อนนิดนึงนะว่าตอนนี้มีการดีดกลับขึ้นมาแต่ผมลองเปิดหุ้นไทยนะที่ที่ผมทำการถือเอ่อเพื่อเก็บปันผลนะเพื่อนตอนนี้ดาวดาวลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันดังนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสด้วยเช่นกันนะครับดาวโจนส์ drop มา เจ็ดสิบแปด จุด NASDAQ ปรับตัวขึ้นไป all time high อีกรอบหนึ่งแล้วก็มีการย่อเกิดขึ้นเบาๆนะในฝั่งของน้ำมันยังฟอร์มตัวเป็น downtrend อยู่นะเนี่ยลักษณะของการฟอร์มตัวเป็น downtrend มันจะเป็นแบบนี้คือหลุดลงมาแล้วก็ไม่มีแรงขึ้นใช่ไหมแล้วก็ลงมาออกข้างยื้อแล้วก็ลงต่ออะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือฟอร์มตัวเป็น downtrend รวมถึงในฝั่งดอลลาร์ด้วยซึ่งดอลลาร์เนี่ยมันดูเหมือนจะมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นก็คือ divergence ซึ่ง divergence ตรงนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญว่าเฮ้ยอาจจะ sideway ออกข้างก่อนหรือว่าอาจจะปรับตัวเบรกกลับขึ้นมาเลยซึ่งการปรับตัวเบรกกลับขึ้นมาเนี่ยมันต้องเบรกตัวยอดก่อนหน้าที่มันมีการทำเนี่ยให้ได้แล้วก็ลงมา retest แล้วก็ขึ้นต่ออันนี้เป็นลักษณะของการฟอร์มตัวเป็น uptrend นะครับต่อในฝั่งของดอลลาร์นั้นเพื่อนซึ่งซึ่งผมคิดว่าตรงนี้แถวนี้น่าจะไม่หลุดนะถ้าหลุดอาจจะลงไปเจอด้านล่างเลยนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ altcoin altcoin นะตอนนี้เนาะตัวที่หลายๆคนจับตาก็คือในฝั่งของตัวเอ่อ Ethereum Ethereum เนี่ยซึ่ง Ethereum เนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมาจ่อเหมือนกัน all time high นะเพื่อนแต่มันดันเกิด divergence ก่อนในภาพมันนะครับดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้การขึ้นในเดือนนี้อาจจะแบบยืดเยื้อยื้อๆหน่อยหรือว่าจะมีการสวิงออกข้างแต่ที่สำคัญเนี่ย Ethereum คือไม่ควรหลุดด้านล่างตรงนี้แถวประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า คือไม่ควรหลุดก็คือเป็นจุดที่เขาทำฐานรอบใหม่ นะครับแล้วก็ในฝั่งของภาพ day เนี่ยถ้าดูเนาะ ก็ยังฟอร์มตัวเป็น uptrend อยู่ก็คือยังไม่หลุดเทรนเช่นกันคล้ายๆ Bitcoin ก็คือสร้างสร้าง low สร้าง low ที่เป็น low ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยอาจจะหลุดลงมาเจอด้านล่างได้อันนี้มันก็ค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับในการขึ้นรอบนี้ขามันไม่ได้ค่อย strong เท่าไหร่นะครับคราวนี้ มาดูกันในฝั่งของภาพเล็กๆนิดหนึ่ง Ethereum นะครับ Ethereum ภาพเล็กๆเนี่ยก็ไม่ควรหลุดแถวประมาณ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ยกขึ้นมา สามพันเจ็ดร้อย แถวโซนเนี้ยก็คือเป็นกล่องรอบใหม่ที่ไม่ควรหลุด นะครับในฝั่ง Ethereum นะคิดว่าหลายคนน่าจะมีการ จับตาดูอยู่เหมือนกันในฝั่ง Ethereum นะครับแล้วก็ตัวอื่นที่เราทำการมอนิเตอร์ไว้นะตอนนี้ก็ยังไม่มีการคึกคักมีการปรับตัวอะไรขึ้นมาเท่าไหร่ในฝั่ง altcoin นั้นเพื่อนซึ่งเราก็ wait and see เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยสมมติถ้าเกิด Bitcoin break ได้ก็จะไปโฟกัสในฝั่งขา L ต่อตัวที่แบบมี risk reward ดีๆนะครับอย่างเช่น Bonk แต่ Bonk มันก็ยังแรงมันยังไม่ค่อยดีเลยนะครับผมคิดว่า Bonk อาจจะผมอาจจะลองมาลงมาเล่นด้านล่างต่ออีกรอบหนึ่งด้านล่างแถวโซนนี้เลยอีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว พี วาย ที เอช นะครับก็มีการย่อนิดนึง ย่อนิดนึงนะ ย่อนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวอาจจะหาจังหวะนะในการ follow buy อีกรอบหนึ่งนะครับในฝั่งของ พี วาย ที เอช ด้านล่างก็จะมีจุดที่แบบเลื่อน เอส แอล ขึ้นมาได้ในการเทรดนะครับ Big Time ด้วยเป็นหนึ่งตัวที่แบบหลายๆคนเอ่อน่าจะมีการถืออยู่เนาะในกลุ่ม Discord ของเรานะครับแต่ส่วนตัวผมปิดไปละเพราะว่าถ้า Bitcoin เริ่มมีสัญญาณไม่ค่อยดีผมอาจจะปิดไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หันมา short เพื่อล็อก value กันไว้ซึ่งแนว รับของตัว Big Time เนี่ยมันก็มีการขยับเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมถ้าเกิดใครเทรดแถวโซนนี้ก็จะมีจุดอ้างอิงด้านล่างตรงนี้ ก็ลองพิจารณาเป็นไอเดียกันได้นะครับ แล้วก็มีตัวที่น่าจะมีการแจมกันใช่ไหม กับทาง Apple นะครับ หลายๆคนก็เข้าไป FOMO กันอยู่นะ ตัวนี้ก็ปรับตัวบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ถ้ามาวิเคราะห์ดูในฝั่งของภาพมันนะเพราะมันเป็นเหรียญที่แบบ drop ลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว new low ลงมาด้วย ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบนะลักษณะแบบนี้ ซึ่งการฟอร์มตัวของเขาในรอบรอบใหม่เนี่ยเราอาจจะเทรดได้แหละ แต่เทรดตอนที่ช่วงที่เขาเบรกขึ้นมา แล้วก็ถ้าเกิดมันหลุดเทรนด์มันกลายเป็น downtrend เราก็ต้องเคลียร์ของไปอะนะครับ ตัวพวกนี้นะครับในฝั่งภาพ day มันก็ยังเป็น uptrend ใช่ไหมมันเบรกตัวกรอบที่มันเป็นแนวต้านของเขาขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ยพวกนี้ ซึ่งพอ low มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีการย่อเกิดขึ้นแล้วมี low อะไรพวกนี้ถ้าสมมติมันปรับตัว แล้วมันหลุด low ลักษณะแบบเนี้ย นะครับปรับตัวแล้วมันหลุด low เนี่ยเราก็ต้องโยนออกไปก่อน เพราะว่าในภาพใหญ่ๆ ในภาพไกลๆเนี่ยมันมีการปรับตัวเป็น downtrend ลงมานะครับก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับใน Discord สรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดต price ราคาล่าสุดกันในฝั่ง Bitcoin ใกล้จะ all time high มากๆ และใกล้แค่เอื้อมนะครับห่างแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆ ห้าเปอร์เซ็นต์เอง ขึ้นมาแถวประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะเพื่อนล่าสุด แล้วก็ในฝั่งของ high เก่าเท่าแถวประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับก็ไม่รู้ว่าจะ all time high หรือเปล่าในฝั่งแผน B เนี่ยมองว่าน่าจะ all time high ปลายเดือนนี้นะครับเพื่อนเขาบอก end of June นะ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเขาบอกถ้าเกิดยืน เจ็ดหมื่น ได้เนี่ย หนึ่งแสน น่าจะเห็นแน่นอนในสิ้นเดือนนี้ ไม่รู้ใครคิดเห็นไงก็พิมพ์มาพูดคุยกันหน่อย จะได้ไอเดียสำหรับเพื่อนคนอื่นที่มาดูคลิปด้วย บางคนมองว่าเป็น regular flat บางคนมองว่าน่าจะเป็น ห้า ขยายได้นะครับ ก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย และใครที่ยังใช้งาน Exchange ต่างๆไม่เป็น สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละ และเพื่อนที่ชอบในของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองดูด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ